เอกสารหนังสือนะเล่มหนาขนาดนี้ จะต้องพิมพ์ ทำยังไงดี สไลด์กลมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับ KruMing นะครับวันนี้ KruMing จะมาสอนนะครับการเปลี่ยนนะครับหนังสือเอกสารให้เป็นไฟล์ Word โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะครับทำยังไงนะครับง่ายๆเลยนะครับเราใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเราใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับในการเปลี่ยนจากเอกสารหนังสือให้เป็นไฟล์ Word นะครับโดยไม่ต้อง พิมพ์นะครับ วิธีการก็คือนะครับให้เราไปที่ Google Drive นะครับให้เรากดที่เลขบวกแล้วกดที่สแกนนะครับเป็นรูปกล้องนะครับเสร็จแล้วก็เราก็ถ่ายจากหนังสือของเราเลย ตกลงนะครับ แล้วก็กดบันทึก ชื่ออาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ กดบันทึก อ่ะบันทึกบันทึกเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดคอมนะครับไปเปิด Google Drive ของเรานะครับ โดยให้เราไปที่ Google นะครับ แล้วก็ อันนี้ Google เราจะต้อง ล็อกอินนะครับล็อกอินเข้าไปใช้งานให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวเมล Gmail ของเราจะต้องตรงกันนะครับระหว่างโทรศัพท์มือถือกับในเครื่องไม่งั้นเราหาไฟล์ไม่เจอนะครับ ให้เราไปที่จุดเก้าจุดนะครับกดลงไปแล้วก็หาคำว่า Drive นะครับ แล้วก็หาไฟล์ที่เราถ่าย รูปเมื่อกี้นะครับ เมื่อเจอแล้วคลิกขวา แล้วก็ไปที่คำว่าเปิดด้วยนะครับหาคำว่า Google เอกสารนะครับกดลงไป นี่นะครับไฟล์รูปที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้นะครับก็กลายเป็นข้อความโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เราก็ นำมาใช้ได้เลยนะครับโดยการ Copy นะครับ Ctrl A Ctrl C นะครับแล้วก็ไปใส่ใน Word ของเรา Ctrl V ได้เลยนะครับ ตัวหนังสือตัวอักษรนะครับอาจจะดูสเปะสปะนิดนึงอาจจะตกไปบ้างเราก็เช็คอีกทีหนึ่งนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความคมชัดในการถ่ายรูปในขั้นแรกของเรานะครับ นี่คือวิธีการง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนจากหนังสือให้กลายเป็น Word โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะครับ อ่ะอีกวิธีหนึ่งเราถ่ายรูปโดยไม่ต้องใช้ตัวสแกนนะครับโดยไม่สแกนอ่ะถ่ายรูปจากกล้อง สดๆจากกล้องนะครับอ่ะโดย ให้เราไปที่กล้องของเรานะครับ เสร็จแล้วกดถ่าย นี่นะครับ เมื่อได้รูปแล้วนะครับเราปิดปิดกล้องของเรา เสร็จแล้วไปที่ Google Drive นะครับ กดลงไป แล้วกดที่คำว่าอัปโหลดนะครับ แล้วหาภาพที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ แล้วอัปโหลดขึ้นไป อ่ะ คราวนี้ หลังจากนี้จะเป็นวิธีการเช่นเดียวกับที่เราสแกนเมื่อกี้เลยนะครับก็คือให้เราไปที่ Google Drive ของเราแล้วก็หาไฟล์ที่เราถ่ายขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ เป็นไฟล์รูป อ่ะตัวนี้นะครับเหมือนเดิมเลยเปิดด้วย นะครับ Google เอกสารนะครับ Google เอกสาร อ่านี่นะครับ ข้อความจากในรูปเมื่อกี้นะครับก็จะ ลงมาสู่ Google เอกสารของเรานะครับแล้วก็ Copy ไปใส่ในไฟล์ Word ของเรานะครับเหมือนกับขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะนี่คือขั้นตอนง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนจากเอกสารหนังสือให้กลายเป็นไฟล์ Word โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะครับเทคนิคง่ายๆที่KruMingนำมาฝากนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้บ๊ายบาย